หวังว่าท่านจะเป็นเจ้าภาพหลักในปีต่อๆไปนะครับแล้วก็ทำได้ดีมากครับแต่ในปีต่อไปท่านจะเพิ่มการแสดงอีกสักนิดนึงก็จะดูดีนะครับ ก็ขอบคุณมาก เว้นสิบหกช่วงเช้าท่านไปที่จังหวัดตรังหรือสตูลแล้วก็วันที่สิบหกเย็น
หาดไทยและกระทรวงศึกษาธิการ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับมีงานการอะไรทางอำเภอนี่เป็นงานพัฒนาชุมชนเป็นงานสาธารณสุขเป็นประมงในอ่าวไทยหรือแม้แต่ว่าปัญหาที่เราจะต้อง
โดยปกติจะอำนวยผลให้สุขภาพจิต
จังหวัดหรือใครพูดหน่อยได้ไหมรายละเอียดเป็นยังไงเชิญครับ
การแสดงนะครับจะมีนิทรรศการนะครับกิจกรรมวันสลับด้วย การแสดงดนตรีนะครับแล้วก็จะมี
จังหวัดและนายอำเภอที่มีส่วนสำคัญอำเภอจะนะอำเภอนาทวีของไว้กจรหน่อยนะครับอันนี้ก็ ก็คง
ศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในว่า โดยให้ทุนการศึกษาอบรมอย่างต่อเนื่อง
เชิญท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดครับ
รู้จักบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้พัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์บรรพบุรุษของผู้เสียสละเลือดเนื้อและ
แล้วก็เวลาเสวยพระกยาหารกลางวันทำยังไงที่นี่ไอ้ นัทยาอยู่ไหนเอ่ยจะเป็นการทูลเกล้าถวาย ตามพระราชแล้วนะครับฝากท่านผู้บังคับการกับนายอำเภอนะครับจับมือกันให้แน่น
คม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ
ขอแจ้งรายละเอียดไปเลยนะครับเรื่องนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ พวกเรานะครับที่มีความครับ ที่ว่ายะลาปัตตานีสงขลาสตูล เข้าไปในห้องเรียนเป็นยังไงฝากทาง ประกอบพิธี เปิดสำนักงานกาชาดอะไรที่ไม่เป็นบังควรฝากท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกับ